ข้อ 22 ณภัทรซื้อกางเกง 3 ตัว ราคาตัวละ 200 บาท และซื้อเสื้ออีก 4 ตัว ราคาตัวละกบาท ต้องใช้เงินทั้งหมด 1,000 บาท ถามว่าเสื้อราคาตัวละกี่บาท กไก่ 50 บาท ขอไข่ 100 บาท คอควาย 150 บาท และงองู 200 บาท อ่ะ ทีนี้ก็ดูนะ มาดูไล่ดูทีละอัน เขาอะถามถูกไหมว่าไอ้เสื้อที่เขาบอกว่าราคากบาทเนี่ยมันราคากี่บาท เพราะฉะนั้นในการที่จะทำโจทย์ข้อนี้ได้เนี่ย น้องก็ต้องค่อยๆคิดให้อยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์ถูกไหมน้องก็ค่อยๆไล่ก่อนว่า เอ๊ะ กางเกง3ตัว กางเกง ตัวละ 200 บาท เราซื้อมาทั้งสิ้น3ตัวถูกไหม ส่วนเสื้อล่ะ เสื้อมี4ตัวราคาเท่าไหร่ไม่รู้คือราคากบาท ปรากฏว่าเสื้อกับกางเกงรวมกันเนี่ยใช้เงินไปทั้งสิ้น 1,000 บาท มีใครงงไหมไม่งงนะ กางเกง3ตัวตัวละ200 เสื้อ4ตัวตัวละกบาท รวมกันเป็น 1,000 เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า3คูณ200 ก็คือ600 ถูกไหม ก็คือราคาของกางเกง600 บาท บวกกับราคาของเสื้อคือ4กอไก่ มีค่าเท่ากับ 1,000 บาท จากนั้นเมื่อเราเขียนสมการได้หน้าที่ของเราก็คือต้องแก้สมการออกมาถูกไหม4กอไก่ อันนี้600อยู่ฝั่งนี้ต้องย้ายไป ลบเหลือ 400 เอา4ไปหารถูกไหมเพราะนี่คูณอยู่ย้ายฝั่งก็ต้องหาร ก็ได้เท่ากับ100 เพราะฉะนั้นกอไก่มีค่าเท่ากับ100 บาท เราก็จะได้ว่าอ๋อสรุปแล้วเนี่ยเสื้อราคากอไก่คือเสื้อราคา100 บาท ซึ่งตรงกับช้อยข้อขอไข่นั่นเอง เพราะฉะนั้นสรุปนะในการทำโจทย์ข้อนี้น้องต้องคิดก่อนว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาให้มาคืออะไรและสิ่งที่เขาถามคืออะไร สิ่งที่เขาให้มาว่ามันคือราคา 1,000 บาทของราคาเสื้อกางเกงถูกไหมซึ่งเรารู้แล้วว่ากางเกงราคาเท่าไหร่ แล้วก็ 1,000 ไปลบด้วยจำนวน ราคาของกางเกงเราก็จะได้หาออกมาเป็นราคาเสื้อนั่นเอง ซึ่งราคาเสื้อก็ออกมาเป็นกอไก่เท่ากับ100 บาท ตรงกับช้อยข้อขอไข่ตอบข้อขอไข่นะคะ